โอชัยยะชาชิชา ถ้าใครมาโคราชละยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี ไอเรื่องนักเลง
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ ลองเว้าดูง่ายเจ่น
ลองเว้าดูง่ายเจ่น วันนี้ขอเสนอตอน มากโพด อาจารย์สั่งการบ้านมากโพดเนาะ
นั่นเดจะทำไงทันนี่น่ะ
ส่งพรุ่งนี้ดา
เออ กลับบ้านไปทำเธอเองน่ะ
ไปไป
มากโพด มีความหมายในภาษากลางว่า เยอะเกินไป
ขอบคุณแหล่งข้อมูลพจนานุกรมภาษาโคราชของดร.เมธ เมธการุณจิตมากๆค่ะ ศัพท์โคราชประจำวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเดากันได้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไร ใครเดาถูกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ตอนหน้าจะนำเสนอศัพท์โคราชคำไหน ติดตามรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีจ้า
ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีแต่เรื่อง